หมดแล้วค่ะ คนสดคนใหม่หน่อยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมพิมพ์ AKCAR นะครับวันนี้เราเอา รถพรีเมียมนะครับราคาบอกเลยว่าไม่แพงด้วยราคาเบาๆเลยนะครับแล้วเป็นรถแนว crossover คือเป็นรถแนวแบบ SUV นะครับเครื่อง 1,600 นะฮะ GLA 200 รถสวยๆเลยไม่ถึงแสนไม่แค่ 90,000 โลนะครับรถผมไม่แท้ทุกคันนะดาวที่สำคัญนะครับรถคันนี้เพิ่ง service ชุดใหญ่มาเลยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ราคาเบาๆเลยนะฮะราคาเบาๆเลย นี่ พร้อมเดี๋ยวแถมแพ็กเกจรับประกันซ่อมศูนย์ให้อีก2ปีนะครับไม่ว่าลูกค้าจะซื้อสดจัดไฟแนนซ์ก็แถมให้2ปี รถพรีเมียมเราแถมแพ็กเกจรับประกันซ่อมศูนย์2ปีทุกคันนะฮะเข้ามาใหม่เยอะมากวันนี้มีฟรีคูปเข้ามาด้วยเดี๋ยวผมพาไปดู นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู นะ ก่อนที่มันจะมืดนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา รถเพิ่งมาเลยนะครับได้สีขาวสีเทาดำเพิ่งปล่อยไปเมื่อเช้านะครับลูกค้ารับรถไปแล้วนะฮะ สีเทาดำเพิ่งรับรถไปแล้วนะครับ อันนี้สีขาว GLA 250 นะครับเรามี2คันนะครับมีสีขาวกับสีดำนะ สีดำก็เพิ่งเข้ามานะครับนี่
น้ำตาลค่ะ
โอ้โห ซื้อรถต้องแบบนี้ฮะ นี่
มีคนถือค่ะ
หวัดดีครับหวัดดีครับ หวัดดีครับ นี่ราคาเบาๆเลยนะฮะได้ GLA ได้รถ BENZ แล้วนะครับได้ตัว SUV ด้วยตัวนี้เป็นเครื่อง 1,600 นะครับเป็น GLA 200 นะฮะตัวนี้เกือบ160แรงม้านะ นี่ หัวนน็อตนะครับไม่มีขยับเลยไปช้าๆเลยครับพี่ฝ้ายนะครับอาร์คเอิร์กเดิมหมดนะฮะน็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวนะครับที่สำคัญรถคันนี้เข้าศูนย์ทุกระยะไมล์ 90,000 โลรถผมการันตีเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับการันตีโครงสร้างเดิมทุกคันนะ นี่สวยมาก สายพานยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์เปลี่ยนมาใหม่นะครับผมเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับมีใบเสร็จโชว์ให้ดูนะครับเพิ่งถ่ายน้ำขึ้นเพิ่ง service ชุดใหญ่เลยกรองแอร์กรองอากาศเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับคือซื้อไปคือใช้อย่างเดียว นะฮะ นี่ เส้นเฟินเดิมหมดนะครับ ตะเข็บเดิมหมดเลย ตะเข็บเดิมหมดเลย นี่รถสวยมากนะครับตัวนี้เป็น GLA 200 นะครับเป็นเครื่อง 1,600 นะฮะเป็นเครื่อง 1,600 ราคาบอกเลยว่าไม่แพงนะฮะ ราคาบอกเลยไม่แพง ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ ตัวนี้นะครับผมตั้งราคาอยู่ที่ 1,50,000 เอง ปกติตัวนี้ต้องมีล้านเอ็ด up นะฮะ ตัวนี้ผมขายแค่ 1,50,000 บาท ตัวนี้เป็นปี 2015 นะครับ ปี 2015 ได้สีขาวด้วย ได้ไมล์ 90,000 โล ที่สำคัญนะครับ ผมแถมแพ็กเกจรับประกันซ่อมศูนย์ให้อีก 2 ปี อ่ะ เดี๋ยวพี่ฝ้ายถ่ายรอบคัน นี่นะครับ ไฟหน้าเป็น LED นะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ มี daytime รถสวยมากนะครับ รถสวยมาก ได้สีขาวเดิมๆเลยนะครับ เดิมๆเลย ได้ยางมิชลินด้วยนะ ได้ยางมิชลินด้วยนะครับ นี่ ยางใหม่ด้วยนะครับ ยางใหม่ของมิชลินเลยนะฮะ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไร ผม service ให้ชุดใหญ่แล้ว ได้ยางมิชลินยางใหม่ด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเปิดประตูให้ดูทั้ง 4 บานเลย ภายในสวยมากนะครับ ภายในสวยมากๆ ตัวนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 17,000 เอง 17,300 นะครับ รวมดอกเบี้ยกับ VAT แล้วนะฮะ รวมดอกเบี้ยกับ VAT แล้ว รถสวยมากนะครับ นี่ได้บอก memory ด้วยครับ memory คืออะไรคือเวลาเขาจะเซ็ตคนนั่งครับ แล้วเซ็ตเวลาเราไปนั่งปุ๊บเขาจะจัดทรงกับให้เหมาะกับคนนั่งเลยนะครับ เป็นเบาะ mem นะฮะ สวยมาก หัวน็อตไม่มีขยับนะฮะ ครับผม นี่หัวน็อตประตูนะครับ หัวน็อตประตู นี่ ซอกเซิร์กสวยเลยนะครับ ไม่มีสีติดไอ้ยางดำๆไม่มีนะฮะ ไม่มีเลยนะฮะ ตัวนี้สามารถดึงได้นะครับ สามารถดึงดูได้ รถ BENZ ก็ดึงดูได้นะครับ อาร์คต้องชัดแบบนี้นะฮะ สวยมาก รถผมการันตีโครงสร้างเดิมนะครับ การันตีไม่มีชนนะฮะ และการันตีเลขไมล์แท้ทุกคันด้วย ใครอยากขอดูประวัติเข้าศูนย์บอกได้นะครับ ผมส่งประวัติเข้าศูนย์ให้ดูนะครับ นี่ เบาะสวยมากครับ บ่งบอกการดูแลของเจ้าของคนเดิมอย่างดีนะฮะ ครับผม สวยมากๆเลย นะ นี่ อ่ะ ตัวนี้เป็น GLA 200 นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,50,000 บาทเองนะครับ รถสวยมาก มีคันไปหมดนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ 2 คันเลย สีดำกับสีขาวนะฮะ ตัวนี้เราขายดีมากๆนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะ สวยมากอ่ะ 1,50,000 อ่ะ 1,50,000 ไม่พอแถมแพ็กเกจรับประกันซ่อมศูนย์ให้อีก 2 ปี และตัวนี้ service ชุดใหญ่มาแล้วนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คความพร้อมมาให้หมดแล้วยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนสายพานแล้วกรองแอร์กรองอากาศเปลี่ยนมาหมดแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวมีใบเสร็จให้ดูนะครับ ว่าผม service อะไรให้บ้างนะครับ ออกไปคือใช้อย่างเดียวและที่สำคัญได้ยางของมิชลินด้วยนะฮะ พี่ฝ้ายถ่ายหัวนงหัวน็อตตะเข็บหน่อย เดิมมากรถคันนี้ได้เดิมมากมีรอยขนแมวเล็กน้อยนะครับรอยขนแมวเล็กน้อยเดี๋ยวผมขัดเคลือบสีให้นะครับเดี๋ยวขัดเคลือบสีให้ได้เดิมๆเลยนะฮะ ฟรีดาวนะครับผ่อนแค่ 17,300 นะรวมดอกเบี้ยกับแวตแล้วนะครับ เส้นฝาท้ายเดิมหมดนะฮะ รถไม่มีชนเลย เส้นเดิมหมด นะครับ อยากให้ดูตรงนี้ด้วยถ้าเป็นแนว5ประตูนะครับคือส่วนมากบางคนก็เอามาขนของอะไรเงี้ยให้ดูตัวพลาสติก ไม่มีรอยเลยนะครับรอยน้อยมากอ่ะไม่มีรอยเลยสวยเลยนะครับ นี่สวยเลย ดูด้านข้างนะฮะตัวนี้มันเป็นพรมเนาะดูจากตรงนี้ก็ได้นะฮะ ถ้ารถแบบมันใส่ของอะไรเยอะมันจะเป็นรอยหมดเลยนะครับ อ่ะ ไปดูภายในดีกว่า นะฮะ เดี๋ยวให้ดูแผงประตูก่อนไปทีละจุดเลย นะครับพลาสติกยังไม่ได้แกะนะพลาสติกยังไม่ได้แกะนะครับตัว Star Plate นะครับพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยอันนี้คือแผ่นเพจของเขานะครับบอกไอ้ตัวเลขตัวถังนะฮะมีบาร์โค้ดอะไรครบหมดเลยหัวนน็อตสวยมากนะครับเดิมๆเลยพี่ซื้อรถต้องแบบนี้ฮะซื้อรถต้องแบบนี้ เดี๋ยวให้พี่ฝ้ายถ่ายแผงประตูให้นะครับ นี่สวยมากๆนะครับเบาะเมมทั้งสองข้างเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอเปิดประตูทั้ง4บานเลยครับฝ้ายก่อนที่จะไปนั่งภายใน สวยนะครับอยากให้ดูทุกจุดนะฮะอยากให้ดูทุกจุด ตะคงตะเข็บประตูนะครับ ซอกเซิร์ก อยากให้พี่ฝ้ายถ่ายให้ดู ฟรีดาวนะครับผ่อนแค่ 17,300 เองพี่ได้รถ premium car ได้แนว crossover GLA 200 ไปครองแล้วได้สีขาวได้ไมล์แค่ 90,000 โลและรถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะด้วยบอกเลยว่าโคตรสวยดูสภาพของเบาะหลังนะฮะคือแบบ ไม่มีคนนั่งเลยว่าวะ <laughs> เหมือนไม่มีใครแบบนะสวยมากพี่สวยจริงๆนะฮะมาเดี๋ยวไปดูด้านในกัน โอ้โห รถผมไมล์แท้นะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 96,000 โลนะฮะ ครับผม 96,000 โล นี่รถเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับอันนี้เพิ่ง service มาด้วย
คุณโกจิบอกว่ารถร้านนี้สวยทุกคันผมรับประกันครับ
ขอบคุณมากครับน้องกอจีครับครับผม นี่ ขอบคุณมากเลยนะฮะแชร์แล้วด้วยนะฮะขอบคุณมากเลยน้องกอจีก็เคยออกรถกับเราไปนะครับน่ารักที่สุดเลยนะฮะ คือพวงมาลัยนะครับยังสวยอยู่เลยนะครับอันนี้ของเดิมๆเขาเลยนะครับสวยสะอาดเลยนะฮะเวลาดูรถอะไมล์แท้ไมล์น้อยว่า พยายามดูภายในว่า matching กับเลขไมล์ไหมนะครับ ดูแป้นเบรกแป้นเหยียบถ้ารถมันใช้งานไปเยอะครับแป้นพวกนี้จะแบบสึกหรอไปเยอะเลยนะครับนี่ นะ ต้องขออภัยนะครับอยากให้ลูกค้าเห็นทุกจุดจริงๆนะครับ สวยมากนะครับดูเบาะคนนั่ง สวยจริงๆอ่ะ สวยมาก มาลองขับได้นะครับและรถผมนะครับสามารถซื้อได้ทั่วประเทศนะสามารถซื้อได้ทั่วประเทศเลยนะครับ นี่ ตัวนี้ได้ปี 2015 นะครับจบปี 15 นะครับ แอร์แบ็ก แอร์แบ็ก8ลูกนะฮะที่ผมเห็น นะครับที่ผมนับนี่คือ8ลูกนะฮะ มีคอนโซลตรงพวงมาลัยมีด้านข้างนะครับมีเบาะ คู่แล้วมีด้านหลัง2นะครับแอร์แบ็ก8ลูกเลยนะฮะ
ก็
ระบบความปลอดภัย
บอกว่าผมติดตามทุกไลฟ์เลยครับ
สุดยอด ขอบคุณมากครับ นะ นี่สวยมากๆนะครับสวยมากๆ คู่มือ book อะไรเขาครบหมดนะครับ นี่คือคู่มือเลยคู่มือการใช้นะครับคือมันจะไม่มี book service นะของ BENZ นะครับคือประวัติเขาจะ record อยู่ในศูนย์อยู่แล้วนะครับพี่สามารถเอารถเขาไปตรวจเช็คได้รถ AKCAR นะครับเช็คศูนย์ได้ทุกคันผมเน้นความสบายใจของลูกค้าเป็นหลักอยู่แล้วนะครับรถเราการันตีคุณภาพนะครับการันตีโครงสร้างเดิมการันตีเลขไมล์แท้ทุกคันและรถเรารับประกันทุกคันด้วยอย่างรถ premium car ของเรานะครับเรารับประกัน2ปีเต็มนะฮะไม่ว่าพี่จะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ผมก็รับประกันให้2ปีซ่อมศูนย์นะรถ premium car ซ่อมศูนย์เลยนะครับผมซื้อแพ็กเกจให้เลยซ่อมศูนย์นะครับ นะ สวยมากอ่ะ นะครับมีใบรับประกันยางด้วยนะครับเพิ่งเปลี่ยน B-Quik เลยนะครับของมิชลินเลยนะครับของมิชลินเลยนะฮะ คือซื้อไปจบครับซื้อไปไม่ต้องทำอะไรนะฮะ มีประกันด้วยนะ เดี๋ยวนะผมดูก่อนว่าหมดแล้วยัง โอ้หมดกุมภาปี55เหรอ โอ้ นะครับ นี่ วิธีการดูประกันถ้ารถมีประกันอะดีพี่สามารถเช็คจากประวัติประกันได้ว่ารถมีทำอะไรมาบ้างและที่สำคัญนะครับเวลาประกันถ้าสมมติว่าเขาได้เบี้ยประวัติดีแบบนี้นะฮะลด 20,000 กว่าบาทเนี่ยถือว่าดีมากมันบ่งบอกอะไรว่าได้เบี้ยประวัติดีคนที่มีประกันเขาจะรู้อยู่แล้วนะครับถ้าสมมติว่ารถไม่ค่อยได้เคลมหรืออะไรเขาจะได้ส่วนลดเยอะมากเหมือนคันนี้นะครับเหมือนคันนี้ ของเทเว่นะครับหมดเดือนนู่นเลย แจ๋วเลยอย่างวันนี้ลูกค้าซื้อผมนะครับมีเบี้ยประกันซ่อมศูนย์เหมือนกันนะฮะผมยกให้ลูกค้าฟรีๆเลย ลูก มันติดรถมาจากเจ้าของคนเดิมนะครับเพิ่งต่อมาด้วยผมยกให้เลย อย่างวันนี้ลูกค้าที่รับรถ BENZ GLA ไปนะฮะ ผมไม่มีถอดนะ อะไรที่ติดมากับรถยกให้หมด เครื่องเสียงชุดแต่งประกันยกให้หมดเลยนะครับ ยกให้หมดนะฮะไม่มีถอดที่นี่นะครับ สวยมากนะฮะครับผม
คุณก๊อตจิบอกว่าวันนี้เสี่ยฮิมแต่งตัวหล่อมากครับ
โอ้โห อย่าเรียกเสี่ยเลยครับ เรียกอ้ายกับปอครับ <laughs> นะน้องกจีนะ วันนี้อารมณ์ดีทักทายกันตลอดน่ารักที่สุดเลยนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับ อ่ะนะ สวยมากนะครับ ดูอยากให้พี่ฝ้ายถ่ายคอนโซลว่ามันสวยขนาดไหน อยากให้ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ไกลที่ไม่สามารถมาดูได้เห็นเหมือนเราที่เราเห็นนะฮะ นะ เดี๋ยวผมแถมแพ็กเกจรับประกันซ่อมศูนย์ให้ 2 ปีนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูไลฟ์สดหรือว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ จัดไปนะฮะ แล้วดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นที่ 1.9 ของผมได้จริงนะ อย่างรถ premium car ผมขอให้ลูกค้าดาวน์ให้ผม สูงกว่า 30%ผมปิดให้เลย 1.99 อยู่ในคู่สัญญาของลูกค้าของผมได้จริงนะครับ ได้จริง ๆ อยู่ในคู่สัญญาเลยนะครับ นี่สวยมากครับ สวยจริงๆอ่ะ มา อยากให้ดู feeling เมื่อกี้ผมมีช่องว่าง เมื่อกี้ผมเอนมาเยอะเหมือนกันนะ เยอะเกือบสุดแล้วมั้งน่าจะสุดแล้ว สุดปะดูจากไออันนี้เหมือนใกล้สุดเหมือนกันนะครับ แต่ผมยังเหลือเยอะมากเลย คือนั่งสบายมาก มันเป็นแนวแบบ ใครเหมาะใครที่แบบใช้ในเมืองก็ได้นะครับ หรือว่าจะแบบลุยหน่อยก็ได้ เพราะเป็นแนว crossover อยู่แล้วนะครับ เป็นแนว SUV นะครับ แบบลุยๆนะฮะ ได้ 5 ประตูด้วยนะครับ นี่ นะ สามารถ ความจริงมันเปิดด้านหลังได้ปะ เปิดได้นะ เปิดไปเยี่ยมไอของด้านหลังได้นะครับ นี่ โอ้ นะฮะ เหมือนเพิ่งมาเล่นเหมือนกันนะ <laughs> เหมือนเจอของเล่นใหม่ <laughs> นะฮะ สวยมากนะ รถเราขายแต่รถสวยนะครับ และรถดีมีคุณภาพนะครับ และที่สำคัญนะครับ ของผมได้เงื่อนไขที่ดีที่สุดของทุกสถาบันการเงินด้วย ไม่ว่าพี่จะเข้ากับโปรไฟล์แบงค์ไหน พี่มั่นใจได้เลยว่าพี่ได้สิ่งที่ดีที่สุดแน่นอนนะครับ และที่สำคัญรถก่อนส่งมอบทุกคันนะครับ เราเข้าเช็คศูนย์ทุกคัน ผมอยากให้หมอเฉพาะทางนะครับ ตรวจรถผมก่อนส่งถึงมือลูกค้านะครับ นี่ สวยมากนะครับ รีบเลย มีสีดำด้วยนะ กับสีขาว ฝากไว้ด้วย เดี๋ยวให้พี่ฝ้ายถ่ายรอบคัน ต้องสตาร์ทให้ดูไหม
สตาร์ทก็ได้ลองดู
อ๋อลองสตาร์ทให้ดูเนาะเผื่อเห็นไฟ แต่ไฟเวลาดูกล้องมาปุ๊บมันจะจ้า ผมบอกไว้อย่างนะครับ เดี๋ยวฟิล์มคันนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่ให้รอบคันเลย เวลาผมเปลี่ยนฟิล์มเป็นฟิล์มของเซรามิกนะฮะ เซรามิกเลยอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ ออกปะ อันนี้คือมันเป็น auto นะครับ มันปรับ ตามแสงอยู่แล้วนะฮะ นี่ ถ่ายรอบคันเลยป่ะ ก่อนที่จะไปดู เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดู GLC นะครับ แล้วก็ C Coupe เข้ามาใหม่เลยนะครับ ถ้า GLC นะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ ได้ไมล์วิ่ง 50,000 โล ได้ปี 61 ด้วย รถโคตรสวยพี่ ขับโคตรดีเลยนะครับ แต่ราคามันก็จะโดดไปอีกเลเวลหนึ่งเลยนะฮะ แต่ถ้าสมมติว่าราคาอย่าง GLA คันนี้นะครับ ผ่อนสบายๆเลยแค่ 17,000นะฮะ แล้วได้ Benz ด้วยนะครับ แล้วรถสวยมาก ได้ไมล์แค่ 90,000 โล ได้สีขาวด้วย และที่สำคัญแถมแพ็กเกจรับประกันซ่อมศูนย์ให้อีก 2 ปี โคตรสวย ยางใหม่มิชลิน 20,000 กว่านะ อยู่ในรถแล้ว ไม่ต้องไปหาซื้ออีก ได้มิชลินด้วยนะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ GLA 250 ปี 58 ราคาอยู่ที่ 1,50,000 บาท มาดู GLC กัน นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะ จะไลฟ์มาสด้าผมมีทุก segment นะ รถเข้ามาใหม่เยอะมาก เดี๋ยวกลางวันนะพี่ขอล็อกคิวให้พี่หน่อย จะไลฟ์มาสด้าที่เข้ามาใหม่ 2 คันเลย 2 สี ตัวนี้ได้ปี 2019 นะ มีซันรูฟด้วย ได้ซันรูฟตัวท็อปสุดของ CX-3 เลยนะครับ นี่นะเพิ่งเข้ามาสนใจใครสนใจหา CX-3 ทักมาเลย ตอนนี้เรามีสีขาว สีแดง สีน้ำตาล 3 สีเลยนะฮะ มา BENZ ดีกว่า มาพรีเมียมหน่อย ตัวนี้นะครับโคตรสวย สวยมากๆ สวยมากๆนะครับ ตัวนี้นะฮะ แถมแพ็กเกจรับการซ่อมศูนย์ให้ 2 ปีนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย แล้วรถใหม่แค่ 50,000 โลปี 61 ด้วย เป็นรถเข้าศูนย์ทุกระยะนะ สวยมาก น่าจะ เป็นฝุ่นหน่อยนะครับ เพราะผมก็ใช้อยู่นะครับ พาแฟนไปกินข้าวไปนอกบ้านก็ใช้คันนี้เลย น่าจะ เป็นฝุ่นหน่อยนะครับ อ่ะ สวยมาก หัวนน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ แต่เข็บไม่มีแกะรถผมไม่มีชนนะ สวยจริงๆ ได้เครื่องดีเซลด้วยได้ 2001 นะครับ ตัวนี้ราคารถใหม่ 3 ล้านกว่านะครับ เช็คได้เลยนะครับ ผมขายแค่ 2,50,000 บาท 2,50,000 บาทไม่พอนะครับ แถมแพ็กเกจรับการซ่อมศูนย์ให้อีก 2 ปีเต็ม นะ เข้ามาคุยกันเรื่องราคา อยากได้ส่วนลดขนาดไหน เข้ามาคุยกันต่อรองกันได้นะครับ คุยกันได้นะฮะ แต่อยากให้มาดูความสวยของเขาก่อนว่าสวยขนาดไหนนะครับ ดูภายในหน่อยปะเปื้อนน่าจะเปื้อนนะฮะ เพราะผมยังไม่ได้ล้างเลยใช้ 2 วันน่ะ แต่ก็สวยอยู่อะมะ มันสวยอะ คือกลิ่นใหม่ยังมีอยู่เลยครับกลิ่นใหม่ยังมีอยู่เลยอะรถใหม่มากนะครับ สวยมากนะครับ ได้ GLC นะ GLC body ใหญ่กว่า GLA อยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญตัวนี้ได้เครื่องดีเซลด้วย ได้เครื่องดีเซลด้วยนะฮะ ผ่อนแค่ 22,000 มั้ง ฟรีดาวน์นะ ผ่อนแค่ เดี๋ยวนะ ผมจิ้มให้เลยดีกว่า เดี๋ยวผมผิด ใช่เปล่าวะ <laughs> เดี๋ยวไม่น่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจิ้มให้เลย เดี๋ยวผมจิ้มให้สดๆเลยนะฮะ นี่แถมแพ็กเกจรับการซ่อมศูนย์ให้2ปีเลย ฟรีดาวนะครับผ่อนอยู่ที่ สำหรับคันนี้นะฮะผมคำนวณเป๊ะเลยนะฮะโอ้ขอโทษนะครับขอโทษเลยขอโทษอย่างแรงเลยผ่อน 33,000 ผ่อน 2,50,000นะครับผ่อนอยู่ที่ 33,000 พี่ได้ GLC ไปครองแล้วแล้วได้ในราคาที่ฟรีดาวด้วยถามจริงเถอะว่าออกรถ BENZ ป้ายแดงอ่ะมีฟรีดาวไหมไม่น่ามีนะครับรถ BENZ ความเสี่ยงมันสูงอยู่แล้วนะฮะ ไม่น่ามีครับแต่ออกรถกับ AKCAR ได้ฟรีดาวด้วยและได้รถสวยสภาพป้ายแดงที่สำคัญแถมแพ็กเกจรับประกันซ่อมศูนย์ให้อีก2ปีเต็ม ไม่ว่าจะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะครับผมแถมแพ็กเกจรับการซ่อมศูนย์ให้2ปีเต็มพี่ไม่ต้อง worry นะครับเพราะบางไฟแนนซ์เขามีเงื่อนไขการรับประกันของเขาอย่าง2ปีอย่างของกรุงศรีอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่จำเป็นต้องจัดกรุงศรีแล้วจะได้แพ็กเกจนี้จัดที่ไหนก็ได้ซื้อสดก็ได้ผมแถมให้นะครับ
คุณโกจิถามว่ารีโว่4ประตูสีดำที่ไลฟ์ไปวันก่อนออกไปยังครับ
รอเนื้อคู่อยู่ครับมีคนจีบเหมือนกันนะรอเนื้อคู่นะครับมีคนจีบเยอะเหมือนกันนะครับ นะฮะมาเดี๋ยวมาดู C Coupe แล้วผมลืมไปนะครับ GLC ตัวนี้เป็นขับ4นะครับ4เมติกแล้วนะครับมาดูด้านหลัง โคตรสวยอะสวยมากๆนะครับ ได้ปี61แล้วนะครับปี61แล้ว สวยมากนะครับไม่มีที่ติ รถผมคือพรีเมียมไม่มีที่ติเลยนะฮะรถสวยจริงนะครับ มาเพิ่งลงเทรลเลอร์เลยยังไม่ได้ล้างเลยตัวนี้เป็นตัว C Coupe นะฮะ C Coupe เพิ่งเข้ามาเลยเป็น C 250ด้วยตัวหายากเลยแล้วรถหล่อมากแล้วที่สำคัญทีเด็ดกว่านี้ก็คือคันนี้นะครับไมล์วิ่งแค่ 50,000 โล รถ AKCAR การันตีเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับคันนี้ไมล์แค่ 50,000 โลผมยังไม่ได้ล้างนะฮะแต่จะเปิดห้องเครื่องให้ดูเลยดีกว่านะครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ สวัสดีครับพี่ป๊อป นี่พี่ป๊อปเหมือนถูกรางวัลปะพี่ป๊อปถูกไอ้เลขตัวเดียวไม่ใช่เหรอนะครับ ได้พี่ป๊อปส่งเลขบัญชีมาแล้วยังเนี่ยคนอื่นเขาส่งมากันหมดแล้วนะ <laughs> นี่ เครื่องสวยๆเลยนะครับผมคือลูกค้าดีมากลูกค้าได้เห็นเครื่องแบบมีแต่ฝุ่น คือยังไม่ได้ล้างนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดห้องเครื่องเพราะรถเพิ่งลงเทรลเลอร์เมื่อเย็นนี้เลย ลงเทรลเลอร์วันนี้มี3คันนะฮะ มี3คันมี BENZ C250 แล้วก็มี Ford Everest ตัวใหม่นะครับเครื่อง 2,000 bi-turbo ขับ4นะฮะมาแล้วนะฮะคนจีบผมเยอะมากเดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์กันนะครับโอ้โหพรุ่งนี้มีรถใหม่ไลฟ์เพียบโฮโนโฮนอตนะฮะไม่มีขยับเลย นะครับ ได้ C250 แล้วนะครับอ่ะดูเครื่อง เห็นไหม คือให้ดูภายด้านในที่มันเป็นเหล็กอ่ะพี่อยากให้ลูกค้าเห็นว่ารถมันเครื่องมันเยิ้มไหมหรือว่าอะไรเงี้ยเห็นไหมได้อยู่เนาะ
เห็นค่ะ
ไม่มีเยิ้มเลยนะครับมีแค่ฝุ่นอันนี้ยังไม่ได้ล้างนะฮะ ยังไม่ได้ล้างเป็น BENZ C Coupe นะครับแล้วราคาผมบอกเลย ราคาเล้ามากอะ ราคาเล้ามากแล้วได้ไมล์แค่ 50,000 โล ผมบอกเลยนะครับราคาอยู่ที่ 1,50,000 บาท พี่ได้ C Coupe แพ็กเกจรับประกันซ่อมศูนย์ให้อีก2ปีเต็ม 1,50,000 บาทได้ C Coupe นะฮะโคตรหล่อ เพิ่งมา C Coupe คือแนวคูเป้นะครับ2ประตูมาดูภายในหน่อยมา ได้แม็กหล่อด้วยนะครับ AMG นะฮะ หลังคาแก้วนะครับได้หลังคาแก้วด้วยนะฮะ สวยมากอะ่ะ ดูเบาะ 50,000 โลพี่ ซื้อรถต้องแบบนี้ฮะ สุดจริง สุดจริงได้ไมล์แค่ 50,000 โล นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับไม่ได้ทำความสะอาดไม่ได้อะไรเลยลง trailer มาผมก็อ่ะพอดีไลฟ์ BENZ พอดีก็เลยอ่ะให้ดูพรีเมียมหน่อยนะครับพรีเมียมเรามีเยอะมากนะครับอย่าง GLC นะครับ GLC ผมมี2คันนะมีสีดำกับสีขาว GLA 200 ก็มี2คันสีดำกับสีขาว นะครับ BM ก็มี มินิก็มีมินิสีแดงเข้ามาใหม่นะครับสีแดงเข้ามาใหม่แล้วก็มีแนวคูเป้ R58 ด้วยนะฮะ โอ้โห แล้วที่สำคัญนะครับผม service ถึงนะฮะ service ถึงนะครับ อยากให้ดูใบเสร็จที่ผม service ไอ้คันนั้นเตรียมพร้อม จะขายให้ลูกค้านะครับมาดูได้เลยขอดูประวัติได้หมดนะฮะ นี่
กด ดูไมค์
อะไรนะครับ
กดดูไมค์
กดดูไมค์ใช่ไหมครับเราปิดฝากระโปรงไม่สนิทป่ะ ตัวนี้ไมค์ 50,000 โลนะฮะ ได้หลังคาแก้วด้วยนะครับได้ฟรี250นะครับโคตรหล่อ ได้ครับ เห็นไหมครับ
โอเคค่ะ
นี่ไงไมค์ 50,000 โลนะฮะไมค์ 50,000 โลสวยมากอ่ะน็อตไม่มีขยับอ่ะแล้วได้เบาะแบบแดงด้วยนะครับได้เบาะแดงแล้วนะได้เบาะแดงแล้วให้พี่ฝ้ายถ่าย แผ่นเพจแบบสวย นะครับนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นะฮะ นี่นะครับอันนี้แผ่นเพจนะฮะครับผม แผ่นเพจ สวยมากดูด้านหลัง แม็กด้วย C Coupe นะฮะคูเป้1,50,000 บาท ได้ไมล์50,000 โล แถมแพ็กเกจรับประกันซ่อมศูนย์ให้อีก 2 ปีเต็ม อ่ะป่ะเดี๋ยวไปปิดที่ GLA ดีกว่า นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ เข้ามาใหม่เลยยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ C Coupe ด้วยหายากนะ นี่ GLA นะครับ มี 2 คันนะครับ มีสีดำกับสีขาวนะครับ เพิ่งมาใหม่ทั้งคู่นะฮะ วันที่มาไลฟ์นี่คือสีขาวนะครับ ปี 58 ราคาอยู่ที่ 1,50,000 ไมล์วิ่ง 90,000 โล รถเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้ แล้วผมเพิ่ง service ให้ชุดใหญ่ด้วย ผมมีใบเสร็จให้ดูนะครับ ว่าผมทำอะไรมาบ้าง ซื้อไปคือใช้อย่างเดียว และที่สำคัญผมแถมแพ็กเกจรับประกันซ่อมศูนย์ให้อีก 2 ปีเต็ม แถมแพ็กเกจไม่ว่าพี่จะเข้ากับโปรไฟล์แบงค์ไหนนะ พี่ไม่ต้องซีเรียส พี่ได้แพ็กเกจรับประกันซ่อมศูนย์ให้ 2 ปีแน่นอนนะฮะครับผมซื้อสดก็ได้ 2 ปีนะครับ ได้ยางใหม่ของมิชลินด้วยนะครับ มีใบรับประกันยางของ B Quick ให้เรียบร้อย ซื้อไปใช้อย่างเดียวฝากไว้ด้วยฟรีค่าจัดค่าโอน นึกถึงรถสวยนึกถึง AK ค่ะพรุ่งนี้ตอนเที่ยงเจอกันนะครับสวัสดีครับ